สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องช่างพงปืนยิงปลาผายิงหนูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวปืนหนังสติ๊กราคาถูกนะครับผม ราคาไม่หนักนะครับ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ แบบท้ายสั้น มารีวิวกันเลย รุ่นนี้นะครับ เอ็น ที หนึ่ง นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นรางอลูมิเนียม ตัวนี้ไม่ใช่แบบสไลด์นะครับ แต่เป็นรางอลูมิเนียม ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีลูกแถมไปหนึ่งขวดนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบลูกนะครับ มาดูงามกันเลยนะครับ งามเป็นงานตัดเลเซอร์อย่างดีนะครับ แล้วก็สั่งพับมาอย่างดี แบบนี้นะครับ เอ็น ที หนึ่ง นะครับ หนึ่งพัน รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อก็ตามที่ผมขึ้นให้ตรงด้านข้างหน้าจอนี่เลยนะครับ ทั้งเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ Facebook นะครับ ส่วนตัวนี้ เอ็น ที สี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสไลด์นะครับผม เป็นหนังสติ๊กแบบสไลด์นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ชมกันเนาะ นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ เอ็น ที สี่ นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ตัวนี้มีไม่เยอะนะครับ ตัวนี้จัดไปในราคาโปรพิเศษเลย ถ้าสั่งมาก็บอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษตัวนี้เป็นไม้ทั้งตัวนะครับ เป็นไม้สัก ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ราคารวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางครับ งานประมาณนี้เลยนะครับ รุ่นพิเศษ ถ้าถ้าท่านใดชอบแบบแรงๆหน่อยก็แบบนี้นะครับ แบบแปดแรงดึงนะครับ ตัวนี้ เอ็น ที หก นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคารวมค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ เป็นแบบสไลด์นะครับ ส่วนเรื่องความแม่นยำนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับผม แล้วก็อยู่ที่คนเหนี่ยวไกนะครับ เพราะว่าปืนทุกชนิดนะครับ มันอยู่ที่ฝึกฝนนะครับ เพราะปืนหนังสติ๊กยิงค่อนข้างยากเนาะ มันไม่ได้วิ่งตามลำกล้องนะครับ จะไปให้การันตีความแม่นเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมปืนหนังสติ๊กมันอยู่ที่คนยิงเป็นหลักนะครับ ก็เหมือนในหลายท่านอาจจะเคยชมในรายการซุปเปอร์เทนนะว่าน้องที่เขายิงแม่นๆนะมันเขาฝึกฝนนะครับ แล้วก็อยู่ที่พรสวรรค์ของแต่ละคนด้วยนะครับ โอเคอ่ามาไล่อีกทีนะ ตัวนี้ เอ็น ที หนึ่ง นะครับ ไม่ใช่แบบสไลด์ หนึ่งพัน แบบสไลด์ เอ็น ที สี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวนี้ถ้าสั่งจองเข้ามาบอกว่ารุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษ พันเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ เอ็น ที หก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ก็ เอ็น ที เจ็ด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกรุ่นมีลูกแถมไปหนึ่งขวดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ที่ขึ้นให้ตรงข้างด้านข้างหน้าจอนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเทสวิธีการใช้งานให้ชมเนาะ อ่าก็สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาเทสแล้วก็บอกวิธีการใช้งานให้ชมนะครับ การใช้งานนะครับตัวนี้ เอ็น ที หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เอ็น ที หนึ่ง หนึ่งพัน นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่ใช่แบบสไลด์นะครับก็เป็น รางอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ ง่ามเป็นงานตัดเลเซอร์มาปรับได้นะครับยางปรับได้ แค่ขายตัวนี้แล้วก็เลื่อนยางปรับได้นะครับผม การใส่ลูกนะครับง่ายๆเราเอายาลูกนะครับใส่ตรงนี้ อ๋ออีกอย่างนึงนะครับเวลาเราเหนี่ยวไกนะครับมันไม่ทำงานเนาะอย่างนี้ มันต้องให้มีอะไรแรงดึงถึงจะทำงานนะครับ แบบนี้นะครับใส่ลูก ใส่ให้กึ่งกลางนะครับใส่ให้กึ่งกลางแล้วก็สวมไปในระหว่างร่องของตัวนี้นะครับนี่ เห็นเนาะนี่ระหว่างร่องนี้นะครับเดี๋ยวผมสวมให้ดูอย่างนี้ เวลาเราบีบให้แน่นนะครับแล้วก็เอามาเอามือนี้ช่วยกดใส่ก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ ดูชัดๆกันเลยนะครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ลักษณะนี้นี่ครับ หลายๆท่านเอามาครอบไกเลยไม่ทำงานนะครับต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับชัดๆนะ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่คือแบบพร้อมใช้งานนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนแบบสไลด์ก็จะใช้ง่ายขึ้นนะครับแต่จะมีน้ำหนักมากขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีหนักหัวสไลด์แล้วก็เป็นรางเหล็กนะครับ มันจะมีปุ่มให้กดแบบนี้นะครับ กดปุ่มเข้าไปแล้วก็เลื่อนถอยหลังนี้ ถ้าหนังยางนะครับไปครอบอย่างนี้ไม่ทำงานนะหลายๆท่านเอาไปแล้วไปดึงทำครอบอย่างนี้มันไม่ทำงานนะครับแบบนี้อย่างนี้คือผิดวิธีนะครับผม ถูกวิธีคือแบบนี้นะครับ เอาลูกใส่ตรงกลางแบบนี้แล้วก็สวมเข้าไปในร่องแบบนี้ นะครับสวมไปในร่องไกแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้คือใช้งานถูกวิธีนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เท้าเหยียบก็ได้นะครับหรือจะเอามือชักไปอย่างนี้เลยก็ได้ครับเพราะว่ายางหนึ่งเส้นเป็นยางกลมนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางแบบสไลด์นะครับ เอ็น ที สี่ นะครับตัวนี้ นี่ครับดูชัดๆเนาะ จะมีไม้ปิดด้านหัวไว้นะครับผมจะกัดไม้ปิดไว้นะครับตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้รุ่นพิเศษนะครับตัวนี้รุ่นพิเศษ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางตัวนี้บอกว่ารุ่นพิเศษนะครับเป็นไม้ทั้งตัวนะครับตัวนี้ เน้นย้ำตลอดนะครับความแม่นยำมันน้อยนะปืนหนังสติ๊กต้องไปฝึกฝนนะครับผม เอาไว้ยิงเล่นยิงซ้อมเป้าได้นะครับแต่อย่าไปคาดหวังในการล่านะครับไม่เหมาะนะครับปืนหนังสติ๊กทุกชนิดนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ให้ดีนะครับเราจับงี้ จับแล้วก็ใช้นิ้วนี้กดช่วยด้วยก็ได้ครับผมด้านในซ้ายมือนะครับ ถ้าถนัดอย่างนี้นะครับ สวมเข้าไปอย่างนี้ครับ นิ้วกดเข้าไปช่วยอย่างนี้มันจะอยู่อย่างนี้ครับ ลักษณะนี้กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับมันจะอยู่ลักษณะนี้ นะครับ รุ่นพิเศษ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับผม นี่เลยนะครับ แต่ถ้าต้องการแรงหน่อยก็เป็นรุ่นนี้นะครับ เอ็น ที หก นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บางท่านอาจจะว่าแพงนะที่จริงมันมันมันรวมทั้งต้นทุนค่าขนส่งแล้วก็ค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับอุปกรณ์พวกนี้ถือว่าราคาค่อนข้างสูงพอสมควรอยู่นะครับผม ถ้าท่านใดอยากทำเองผมว่าใน Lazada มีขายครบชุดเลยนะครับผมแล้วก็ซื้อมาทำเองได้นะครับ มันก็จะประหยัดลงได้นะครับผม ก็ใส่ลูกเหมือนกันนะครับ นี่ ใส่ลูกให้อยู่กึ่งกลางนะครับแล้วก็ อันนี้ใช้เท้าเหยียบนะครับ นี่ใช้เท้าเหยียบลงนี้เลยนะครับ นะครับดู ตัวนี้ก็จะแรงนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะมี safety นะครับ ถ้าอยู่งี้มันจะกดไม่ลงต้องเลื่อนหน้านิดนึงนะครับต้องเลื่อนหน้านิดนึงแล้วค่อยกดนะครับจะทำ safety ไว้ให้นะครับกันลั่น ของง่ามนะครับ ส่วนนี้อันนี้ เอ็น ที หก ครับผม เอาเหยียบ ลองดูตัวนี้อีกทีนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ ตัวนี้รุ่นน่าใช้เลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นท้ายยาวก็พันสี่ห้าสิบนะครับเป็น เอ็น ที สาม ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย คล่องมือนะครับ สนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ เอ็น ที สี่ นะครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม นี้ เอ็น ที หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับผม อันนี้ เอ็น ที สี่ อ๋อ เอ็น ที หนึ่ง หนึ่งพันพอดีนะครับอันนี้ เอ็น ที สี่ หนึ่งพันนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยตัวนี้ ดูชัดๆอีกทีนะครับผม นะครับ